กัดแล้วครับกัดแล้วครับ กัดแล้วครับวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว อยู่ครับ <laughs> นี่ครับตัวเล็กตัวน้อยสอยเรียบครับ นี่ครับตัวเล็กตัวน้อยสอยเรียบครับปลายางเรียบร้อยครับแฟชเชอร์3 นิ้วครับ ตัวเบ็ด1 โอนะครับ เรียบร้อย นี่ครับ แต่กัวเขา2 กรัมนะครับของเรียบร้อยหมดนะครับ เรียบร้อย โอ้ย ลงปุ๊บกัดปั๊บ เหยื่อตกปุ๊บกัดปั๊บเลยครับนี่ ตัวนี้กัดแรงครับ กระชากแรงนะครับตัวนี้ โอ้ย จังหวะวัดเหมือนคล้ายก่อนครับกัดแรงด้วยครับกระชากตึงมือเลยเมื่อกี้ เสียดายเลย นี่ครับเบ็ดยังไม่เปิดจังหวะวัดปลาคายก่อนนะครับ สงสัยสายอาจจะไปพาดตอไม้หรืออะไรสักอย่างตอนที่ส่งสายครับ ของฟอดแล้วของฟอดแล้ว โอ้ยพาเข้าปูนครับ โอ้พาปลาเข้าปูนครับถ้าวัดนี่ขาดเลยครับ ไม่รู้คายไปยังครับ เห็นไหมครับ อ๋อยังไม่คายครับต้องเสี่ยงวัดครับ อยู่ครับ หลุด โอ้ยฟองฟอดเลยครับ ฟองฟอดเลยครับ มีไซส์อยู่ครับตัวนี้จังหวะกัดรู้เลยครับตอนกัดคันเด้งเด้งดึงเลยครับมีไซส์อยู่ครับ โอ้ กัดแล้วกัดแล้วไปแล้วไปแล้ว เรียบร้อย สายวิ่งสายวิ่ง นี่ครับ เล็กๆสเปคผม บอกแล้วตัวเบ็ด1โอยังตัวติดนะครับ นี่ตัวติดเดียวจริงๆครับ เล็กๆสเปคผมนะครับ